กราบสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคนนะคะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุนำโชคนะคะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาเดินทางมาที่วัดสระมณีนะคะตำบลผักตบเฮานะคะ ได้ยินข่าวนะคะ ว่าไฟไหม้กุฏนะคะแอดก็ได้มาตามข่าวไปฝากไปตอน FC เนาะค่ะ ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกุฏที่ไฟไหม้นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะตามกันมาเลยค่ะ ค่ะวัดสระมณีเป็นวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็ว่าได้เนาะค่ะติดอันดับเนาะค่ะ ถือว่างามมากค่ะ อันดับ ติดอันดับแหล่งท่องเที่ยวของอุดรเนาะค่ะ สวยงามมากค่ะพี่น้องพุ่นนะโอ้ยบริเวณรอบๆวัด แต่ว่ายังบ่เห็นกุฏไฟไหม้สิพาเขาไปเบิ่งอยู่เนาะค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องที่เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องสุนำโชคเด้อค่ะ เด้อค่ะ เดี๋ยวสิไปนำหากุฏไฟไหม้อยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะพี่น้องพุ่นนะบ่ทันแม่พรแล้วแม่พรให้ ผู้ดูแลเนาะแม่นบ่ค่ะพี่น้องผู้ดูแลวัด พาไปเบิ่งแล้วค่ะนำดากแม่พรไปค่ะพี่น้องค่ะ ตามก้นไปเลยค่ะ นี่ละมองทำบุญโอ้ เป็นวัดที่สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวพาไปนำไปเบิ่งกุฏก่อนเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ เป็นหยังคือไฟไหม้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ นะตามบ่ทันแล้วพี่น้อง ค่ะ ตามกันมาตามกันมา ยังบ่ทันพี่น้องยังบ่ทัน ข้าพา FC ชมบรรยากาศรอบวัดอยู่ <laughs> เพิ่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งคือกันเนาะ โอ้ญาติโยม ญาติโยมเพิ่นก็มาเบิ่งกันล่ะ ไป โอ้ยังได้กินไฟไหม้อยู่เลยพี่น้อง คุณพ่อหวัดดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้ เป็นหยังคือไหม้นี่ค่ะพ่อ
ไฟลัดวงจรเขามาตรวจ
อ๋อไฟลัดวงจรเนาะ
เขามาทายมาเอาวิเคราะห์พิสูจน์เบิ่งแล้ว เพิ่นว่าไฟ คันอ้าวอยู่หั่นล่ะ
โอ้ไฟฟ้าลัดวงจร โอ้ก็คือเจ้าอาวาสนี่ก็บ่อันนั้นเนาะก็ถือว่าเสียหายไป
โอ้ย รถเฮาก็ขับ
มันใหม่ตัวนี้
หนีบ่ทันแม่นบ่นี่รถนะพ่อ
บ่เพิ่นล็อกไว้ในหันเลยรถน่ะไอ้โซเฟอร์ล็อกไว้หมดโอ้อยู่ออกก็บ่ได้อันนี้ก็ออกบ่ได้ดอก
โอ้
โอ้ล็อกไว้ล็อกไว้มันออกบ่ได้คันถ้ารถบ่ล็อกสิขับออกทันเนาะพ่อเนาะ
ไฟมันเกิดจากหันแล้วไปเบิ่ง มันเกิด แล้วเพิ่นก็บ่อยู่พระครูบ่อยู่เพิ่นไปหนองหานต่อ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเอารถคันนี้ไปซื้อไปสั่งกระเบียงแล้ว กลับมาเพิ่นมาจอดไว้
ค่ะ
ยาแนวยาหยังก็ยังอยู่ทางนี้เด้
โอ้ค่ะ
บ้านนี้จอดไว้ปั๊บ โซเฟอร์ก็ล็อกหมดเลยเด้ ล็อกปั๊บเพิ่นเลยไปอีกรอบนึงไปกับพระครู
จ้ะ
ไปกับครูเพิ่นครูโรงเรียนเพิ่นนี่ล่ะโรงเรียนเพิ่นนี่ เพิ่นไปอีกรอบสอง ไปหนองหานอีก
โอ้
เพิ่นบ่อยู่นี่ตอนไฟไหม้บ้าน
กุฏิเจ้าอาวาสเนาะกัลยาณวัฒน์
3-4 ปีไปนี่
ห้อยพ่อไปหึ รถพ่อ5 ปี3 ปีแล้วบ่วะ บ่ทันพ่อดิรถไอ้เอี้ยนเล็กนี่ไหม
หัวมันไปนอกคนเด้อ
นั่นล่ะบ่พ่อดิ บ่เดี๋ยว
รถยังใหม่ๆอยู่เนาะ
โอ้พ่ออยู่ตัว
พ่อยังขีดเอาเจ็ด เจ็ดกับห้าเนี่ย
พ่อ
ห้าพ่อซ้ำกันกับรุ่นของอัน
เออ
นำโชค
จ้ะ
กันรุ่น
เดี๋ยวเพิ่นจะมาแจกเพิ่นจะมาหลักเอามื้อนี้ล่ะฟังเสียงบ่
รุ่นเดียวกัน
แม่นรีโวรุ่นเดียวกันคล้ายๆกับรถหนูเลย
แต่อันนี้มันสี่ประตูเนาะ ใหม่วอดค่ะพี่น้องค่ะ
ใหม่หมดเลย
หมดเลยนะทั้งหน้า
ทะเบียนรถ
65
65เนี่ยขอนแก่นนี่
บ่มีขาย
บ่มีขายเหรอ
บ่
โอ้ยแต่2 ทุ่มแล้วก็จะโทรไปหาเจ้ามือก็มารอบนี้แล้วเจ้ามือก็
บ่ บ่
มื้อเช้านี่แผงมาสองแผงสามแผง
พุ่นน่ะพี่น้อง ป๊าด เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรเนาะ
มาพร้อมเลย
พุ่นน่ะ
มายังมื้อเช้า
พุ่นน่ะพี่น้อง กินไฟไหม้นี่ยังหอดไม่หอดกิน
เก็บตัดหญ้า มองเก็บของเพิ่นนี่ เคียงตัดหญ้าเนี่ย
ห้องเป็นห้องเก็บของ
อันเคียงไผ่ก็มี
จ้ะ โอ้
เคียงไผ่ก็มี แต่ตัวนี้เป็นเคียงยู้
ค่ะ
ตัดหญ้าเดิน
คนก็สิเล็งใส่ทะเบียนรถนี่แหละเนาะพ่อ
โอ้ เล็งเล็งเล็งเสียคักหลาย มันเคยออกเด้
เออ หยังอันที่อยู่เด้พ่อ ที่อยู่วัดนี่หยัง
เอาวัดสระมณีนี่
บ้านที่อยู่เลขที่
บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ 54 54/2
54/2
54/2 นะคะเด้อค่ะ
แม่น
บ้านเลขที่วัดมันบ่
แม่น
54/2เด้อค่ะ
บ้านเลขที่วัด 5 5 ยังก็พอ
54/2 นี่ล่ะ
54/2
เพราะว่ามันหมู่ 2 เนี่ย
เนาะ
มันเป็นหมู่ 2 อะนะ เรียกว่าทับ 2
เลขดังอยู่ได้ใน 52
542 แม่น
ค่ะ อยู่ในเลขดังนะคะพี่น้อง
ดังอยู่คือกัน ก็อย่าลืมเนาะ เลขที่วัด 542 กับ 65 ทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ แม่น เฮาก็อย่าลืม
มันเคยออกนี่ เลข65นี่แหละ
เนาะโอ้เลขงาม542ก็งาม
เราก็
เปิดรถยังใหม่ๆอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ
มันบ่ได้ขยายหลายนะมันเลขสามตัวสี่ตัวมาซื้อสองตัวนี่ก็ไปกับบ้าน
ก็ไปก็มาแค่
65ระวัง95เด้ระวัง95
ขันบ่ออกงวดนี้ก็งวดหน้าเลย
แม่นบ่พ่อ
แม่น
บ่เกินนี่
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เนาะ
บ่เกินสองงวดบ่ออกงวดนี้
มันดัง65เพื่อมันเป็น95เด้เนาะพ่อเนาะ
เออแม่นเก่าหาไม่สิทธิ์
ผมห้า
เป็น95ได้เนาะพ่อ
มีเท่าใดเมีย
วันที่16
เออ
ลองเบิ่งลองเบิ่งอาจจะเพิ่นให้โชค
เนาะ
จ้ะ
พันคุณพันเลยเนาะ
โอ้ยตัวนี้อีกอ่ะ
เลขตัวนี้มันเคยได้เนาะเลข
ส่งก็ได้ตัว
65
ค่ะ
ออกงวดหนึงแล้ว
ของตะพี่ยังเห็นของเพิ่นต้องไปที่ตัวเห็นตัวมอบกุดให้เพิ่นนั่นนั่นนั่น
โอ้
งบประมาณบ่
งบประมาณโอ้พุ่นน่ะพี่น้อง
ประมาณนี่ตัวมอบกุดอันนี้เพิ่นกับพ่อสอนนั่นครับ
เนี่ย
เนาะ
สร้าง
ที่17มกราคม
อืมเอ
โอ้ยอันนั้น
ตัวพวก
อันนั้นมันบ่คือป้ายดอกเด้อ
บ่คือไปดอกเนาะแม่นบ่พ่อ
กุดนี่บ่แม่น
เออบ่เฮามันสิลายไปหนาเนาะ
นี่นะบ่ต้องไปบอกหลายไปนั่น
เออเอา
เฮาก็เอา65กับ542นี่ล่ะ
พวกเนี่ย
เออเอาแกนๆคือหมกหัว
บ่ต้องบ่ไปหลาย
มันสิลายโต
แม่น
มันสิเปียงเงิน
คนมักแบบนั้นที่ผมคนมักเรียน
เนาะพ่อเนาะโอ้แม่นอยู่เอา
ผมคนมักเรียนบ่ไปหลาย
น้อยๆแคนๆนี่ล่ะ
เอาพระอาจารย์มาแต่ไสสั่นค่ะปูมาแต่ไสค่ะ
มาจากบ้านโคก
โคก
นมัสการเด้อค่ะ
นมัสการเจ้าค่ะ เอามาถามข่าวถามข่าวคือกันบ่ปู
มาถามเมืองขาวเพิ่นนี่
อืม
เพิ่นรวยหลายบอกเพิ่นยังเผารถทิ้ง
รวยหลาย
เพิ่นรวยหลายจนเผารถถิ่มแม่นบ่
บัตรมันนี่ปูบัตรมันนี่รวยอีหลีเบิ่งตำรวจรถ
เออโบสถ์นี่สุดยอดเลยนะพ่อเนาะ
อืม
ภาพมันเกิดเอง
เป็นอุบัติเหตุ
ก็บ่อยากให้เกิดดอกเรื่องจังซี่เนาะ
ค่ะ
ไปก็บ่อยากให้เกิด แต่มันมองบ่เห็นเด้แนวหมู่นี้เนาะ
จ้ะ
จักแต่มือเกิดมือตาย
แม่นแม่นแม่นบ่มันบ่จักล่วงหน้าคันจักล่วงหน้านี่โอ้ยกันไปก่อน
ไม่ออกมาทางไหน
อันนี้สื่อมวลชนอิสระค่ะ ช่อง YouTube พรพารวยค่ะปู่ค่ะ
ค่ะ
คือสิพารวยอยู่กับฉัน
เอ้า
เอ้ยค่ะเคยเด้
อันเบิ่งนี่โทรศัพท์นี่รู้ล้วน
แสดงว่าแฟนพันธุ์แท้คุณเอาเสียงคือคุณแถวสั่นคุณพ่อ
เดี๋ยวมาเบิ่งแล้ว
เสียงคือคุณแท้ดิ
ฝากอันเบิ่งซ่องน้อยๆสุนำโชคนำในเด้อพ่อ
เบิ่งหมดทุกช่องน่ะนี่แม่ไอ้หยังก็ไอ้กำลังดังอยู่นี่
รถคนขับจอดไว้นี่มันบ่พอ
มันคนละโซเฟอร์เลยโซเฟอร์
โซเฟอร์ขับคันนี้คันหนึง
เอออันคู่เรียนสอนเรียนนี่นะพาไปบ้าน
เออ
สอง
ขันไปรถข้าเจ้าไปรถเจ้าของพอจอดไว้
แม่น
โอ้
ค่ะมันสิใหม่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เออยื้อซื้อก็มาจอดรถให้ไฟใหม่สินี่ล่ะเนี่ยมันบ่มีหยังแน่นอนเนาะพ่อเนาะ
เราก็โซเฟอร์จอดปั๊บล็อก
อืม
เบรกก็ล็อก
มันก็ติ่งคิงบ่ได้ทันตัว
<chuckles>
เกียร์ก็เข้าไว้
มันบ่ อืม
เออ
เอารถลากมาคนไปโยกก็บ่ตี
โอ
เออ้
เลยบ่ทัน
อืมๆ
คือผู้ใดเห็นคือสิล็อกคักล็อกแน่
เลยเนาะ
เออบัดนี้วัดเฮานี่ตรงใดเขาเจ้ามาขอโชคขอหมานที่ว่าได้โชคได้หมานนี่พ่อ
<chuckles>
มื้อเช้าเขาเจ้าก็มาลำอยู่มื้อเช้านี่
เออเอาใส่ค่ะนี่พ่อพาอืม
มื้อเช้าเขาเจ้ามาลำถวายอยู่ดิ
ค่ะโอ้มื้อเช้านี้บ่พ่อ
แม่น
หม้องขอโชคขอหมานเนาะ
อืมๆ
มาแต่เช้ามื้อนี้เห็นปั๊บแล้วคนหลายยังมาลำ
โอ้ค่ะ
แต่30 40พุ่นน่ะ
อืมเขาเจ้าได้โชคได้หมานติพ่อ
เขาเจ้ามาลำบวงสรวงไอ้ ลำถวายแบบว่าเมียกำนันเนี่ยเราป่วย
อืม
หลานไผ่นี่ป่วยเราก็
ค่ะ
อยู่ดีมีแรงเราก็อาศัยทางนี้เนาะ
ค่ะอืม
บอกง่ายๆอาศัยทางนี้ที่มองบ่เห็นนี่ล่ะ
เออๆแม่นๆ
ก็เลยมาลำถวาย
อือๆเขาเจ้ามาลำ
ผลหมากรากไม้มา
ค่ะ
หลายอย่างตัว
อืมเพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้เนาะแม่เนาะเราบ่ได้มาโดน
เออๆ เออ
หลังเก่าหลังนั้น
ค่ะหลังเก่าหลังพุ่นเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
นั่นที่หลังใหม่
อืม
อืม
นี่ หมองเพิ่นมาขอมาถวายอันนี้
โอ
โอ้
หม้อ้งเขาเจ้ามาขวยมาหยังเนาะ
แม่นคันสำเร็จแล้วก็เฮ็ดคือเพิ่นนั่นล่ะนั่น
มาขอมาถวาย
โอ้ค่ะสำเร็จแล้ว
ผลไม้เก้าอย่าง
ปู่โคตรเนาะ
อืมปู่โคตรเนาะค่ะ
แม่น
โอ้มาขอนำปู่โคตรเนี่ยคุณพ่อขอหยังค่ะมื้อนี้
ขอ เสี่ยงโชคนำปู่
โอ้ได้ตัวใดได้ตัวใดมาปั่น
เสียงโซ่
FC แฟนช่องนำแน่เด้ อืมอืม โอ้นี่ติพ่อผู้ใดมาต้องมานี่ค่อยว่ามาฮอดวัดสามณีแม่นบ่พ่อ
แม่นมื้อนี้ล่ะ มักจกไหกระจก
เออมักจกไหกระจก
เออมักเสียงสันทีก็เสียงเอา
เอานี่พี่น้องคาถา บูชาปู่โคตรเนาะ
อืม
เดี๋ยวเฮาสิอธิษฐานเอาดอกเรียกจังซี่เนาะ
ค่ะ เอา จุดธูปสามดอกตั้งนะโมสามจบเนาะค่ะตั้งจิต
อืม
อันนี้
อธิษฐานขอไปนำกันเด้อค่ะเด้อนี่
คนจัดเขียนเรียกให้
ปู่โคตร
จัดเขียนเรียกให้พี่ให้น้องซื่อๆดอก
โอ้ อันนี้ผู้ให้เลขว่าเข้าไปนี่
คนที่นี่ละ
โอ
โอ้ยบัดนี้ละพ่อของแท้แล้วพี่น้องเอ้ยค่ะพ่อของแท้พ่อของแท้
้
แก๊กผู้ให้โชคเนาะ
นี่บ่ แจ็คผู้ให้โชค
บ่แม่นแก๊กขายยักษ์เด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้แก๊กให้โชคเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
เพิ่นกำลังเขียนเลขบ่นั่น
เออกำลังเขียนเลขแจก
โอ
ค่ะ
พี่น้อง
้
โอ้ให้คิวมันบ่พ่อให้คิวมันบ่พ่อตามที่พ่อกับแม่สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่
อืมให้คิว โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้แอดมินพรพารวยเด้อค่ะเด้อโอ้เพิ่นเขียน
หลายคนแล้วที่ได้ยินว่าถือนำเพิ่น
โอ้เพิ่นเขียนให้ซุบ่เลยเตรียมสมุดปากกา
โอ้
จ้า
ออกมาเฮา
เตรียมเตรียมเตรียม
ค่ะบ่ได้บ่ได้ค่ะบ่ได้คิวบ่ได้ดังบ่